รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โอ้โหขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพพบกันเป็นประจำเลยทุกๆวัน
มืออาชี พ อังคารค่ะ
ทาง
ททบ5ค่ะ
เวลา
บ่าย 3:20 โดยประมาณค่ะ
ถูกต้องเลย วันนี้แซนต้าเข้มมาอยู่ที่บริเวณฐานขององค์พระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เย้
แต่ก่อนอื่นขออนุญาตถอดหนวดออกก่อนละกันคันโอ้ยคันมากอ่ะก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ผม
สวัสดีค่ะ
แซนต้าเข้มมาพร้อมกับกวางเรนเดียร์น้องมุก แล้วก็แซนตี้ปูเป้นะฮะแห่งวัดสมานรัตนารามนี่เองนะฮะวันนี้มาเพียบพร้อมด้วยชุดสีแดงเถือกขนาดนี้เพราะว่าแดงเถือกขนาดนี้เพราะว่าเดือนนี้คือเดือนธันวาคมแล้วเดือนแห่งความสุข
นี่เลย แดงเถือก เย้ เย
เนื่องจากเดือน้นี้มีวันสำคัญมากมาย
มีอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นจากวันไหนเอ่ย
วันแรกนะคะวันพ่อค่ะ
วันพ่อแห่งชาติแล้วก็วันที่10ก็คือวัน
วันรัฐธรรมนูญค่ะ
ถูกต้องครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นวันสากลก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองแล้วก็ปลายปีก็คือวัน
คริสต์มาส สิ้นปีไงคะ
แล้วก็ถึง
ปีใหม่ไหมคะ
นั่นไงเห็นไหมธันวาคมเดือนแห่งความสุขเดือนที่เซนต้าเข้มจะมอบความสุขให้ทุกๆคนเล
เย
ยแต่ก่อน้อื่นบอกก่อนเลยนะว่าด้านหลังของเรานี่ตอนนี้ เราอยู่บริเวณใต้ฐานขององค์พระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่
โอ้
วัดสมานรัตนาราม
อ่ะค่ะ
นะครับน้องกวางเรนเดียร์น้องมุกต้องเรียกให้ถูกนะเพราะเขาแต่งตัวมาเป็นกวางเรนเดียร์นะ
อืม <laughs> แน่นอนค่ะ
ซันตี้ค่ะ
แซนตี้ปูเป้อันนี้คือซานต้าเข้ม วันนี้เราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ องค์พญา
พยา
พญาครุฑค่ะ
ครุฑ ซึ่งตามความเชื่อนะตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเขาเชื่อว่าพญาครุฑเนี่ยจะอำนวยความ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆคน
การสะเดาะเคราะห์ด้วยใช่ไหม
ใช่การสะเดาะเคราะห์โชคลาภต่างๆ
ตามความเชื่อของแต่ละคนค่ะ
ครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะมาสะเดาะเคราะห์กันก็นิยมนะฮะมากราบไหว้บูชาครุฑกัน
ใช่แล้วค่ะ
ตามความเชื่อทำให้เรารู้สึก
ดีขึ้นใช่
สบายใจ
อันดับแรกคือสบายใจแน่ๆแล้วก็อาจจะอำนวยอวยผลให้กับเรา
สบายใจค่ะ เป็นมงคลแก่ตัวเองด้วยเป็น
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
มงคลแก่ตัวเองค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากโชคดีมีความสุขนะครับโดยเฉพาะเดือนนี้เดือนแห่งความสุข
ใช่แล้ว
สนุกสนาน ก็มาสะเดาะเคราะห์กันได้เลยนะครับกับองค์พระยาครุฑนี่เอง
ค่ะ
และสำหรับช่วงแรกนี้นะฮะน้องกวางเรนเดียร์น้องมุกจะพาไปพบกับอะไรดีเอ่ย
ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะก็ไปพบกับสิ่งดีๆในรายการกันเลยดีกว่าค่ะ
สิ่งนี้คืออะไรไม่รู้
คือไม่บอกไงอุ๊บไว้ก่อน
ไม่บอกงั้นเราต้องขี่หลังกวางไปเร็วๆแซนตี้ไป
ไป
ประเพณีแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงที่อำเภอหลังสวน เมื่อถึงเทศกาลออกพรรษาเป็นเวลาน้ำเจิ่งนองเต็มตลิ่ง ชาวชุมชนชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำได้คิดหาวิธีเล่นสนุกในหน้าน้ำกันมาแต่โบราณอย่างหนึ่ง คือการเล่นแข่งเรือมีการตัดสินแพ้ชนะว่าเรือของบ้านใดจะพายเร็วถึงเส้นชัยก่อนกัน การแข่งเรือเช่นนี้ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีประเพณีที่แปลกแตกต่างออกไปคือ ตัดสินจากความพร้อมเพรียงของฝีพาย และความสามารถของนายท้ายเรือและนายหัวเรือ โดยมีหลักชัยที่นายหัวเรือจะต้องขึ้นโขนเรือคว้าธง หากนายหัวเรือลำใดจับธงได้ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะ ถ้าจับได้พร้อมกันได้ธงไปคนละท่อน ถือว่าเสมอกัน การแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงของชาวชุมพรที่อำเภอหลังสวน จึงมีความสนุกสนานต่างไปจากที่อื่นๆ ประเพณีแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงของชาวหลังสวนมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ 5โดยความคิดริเริ่มของพญาจรูญราชโภคากร เจ้าเมืองหลังสวนในขณะนั้น ปัจจุบันยังคงจัดการแข่งขันประจำปี มีโล่รางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นสิริมงคลแก่ผู้ชนะด้วย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ 089 790 6121
ขอเชิญร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี วันที่ 31 ธันวาคมนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
เกรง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 
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอคะพี่เข้มเฮ้ยเอา
เอ้า
เป็นซันต้า
เราเป็นซันตาคลอสนี่หว่า
เรามีเขาเราก็ต้องเป็นกวาง
เอาเราต้อง
เรามีเขา
ไม่ใช่เหรอถูก
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ถูกแล้วโอ้ตายแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ยเอ้าเอาละกลับมาอยู่กับเราทั้ง3คนในรายการนี้แหละรายการที่มีแต่คนหน้าตาดีๆมาแต่งตัวเป็นซานต้าเซนตี้แล้วก็กวางเรนเดียร์ แป๊บนึงเหนื่อย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจเข้าหายใจออก
ใจเย็น เนี่ย
ค่ะ
อะไรจ๊ะจะถ่ายรูปเหรอมา50 บาทเร็วเร็วเร็วแหมกลัวเราเห็นไหมล่ะแหมเพราะเราหน้าตาออกจากหน้าตาดีน่ารักขนาดนี้เอาละ
ค่ะ
มาถึงช่วงนี้แล้ว น้องกวางเรนเดียร์น้องมุกจะพา ซานต้ากับแซนตี้ไปดูอะไรเอ่ย
สำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขก็ต้องมีของกินมีการละเล่นใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง ขอกินเอา
ของกินอยากรู้ไหมคะว่าของกินเนี่ยในเรื่องของการก็จะมีพวกขนมอะไรแบบนี้
เอาขนมอบขนมเค้กขนมปังมีไหม
ค่ะมีหมดทุกอย่างเลยใช่แล้ว
จริงเหรอ ไปที่ไหนอะ
แล้วอยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง
อยากรู้
ถ้าเกิดอยากรู้นะคะไปพบกันเลยค่ะกับช่วงโรงเรียนทำขนมอบนานาชาติค่ะ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปสิจะได้มีของขวัญไปฝาก
เอาไป
ทุกๆคนไงคะใช่แล้วของ
ปีใหม่
เออ
เพราะฉะนั้นไป
ขวัญปีใหม่
มาเกาะหลังเกาะหลังเร็วๆเกาะหลัง
เอ้ยผิดบทอีกแล้ว
โอ้ผิดแล้วนี่เกาะหลังคนนี้ไป
ไปกับเขาไปกับเขา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะโรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ 920 ถึง 922 ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะคะจะนำของขวัญของฝากไปฝากใครดีหรือว่าจะทำอะไรไปแจกมันดีนะคะทางเรียนเราก็ได้มาแนะนำขนมนะคะที่อร่อยอร่อยทำง่ายๆก็จะมีหลากหลายเลยที่เป็นของฝากได้นะคะก็จะเป็นเค้ก petit four นะคะเป็นเค้กอันเล็กๆน่ารักน่ารักมีหลากสีนะคะสไตล์อเมริกันนะคะน่ารักหรือว่าจะทำเป็นคุกกี้หลายรูปแบบคุกกี้นานาชนิดสามารถเตรียมล่วงหน้าได้ด้วยช่วงนี้เราเตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้คุณผู้ชมเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคาราเมลคอนเฟลกวันนี้ก็จะมีสูตรที่จะมาฝากคุณผู้ชมเพื่อที่อาจจะอยากทำกันเองนะคะ American almond praline cake ค่ะอันนี้เราจะเริ่มทำตัวเค้กก่อนเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะคือร่อนแป้งน้ำตาลทรายผงฟูอะไรเรียบร้อยเทลงไปในอ่างผสมเติมไข่เติมนมทุกอย่างยกเว้นเนยละลายเพียงอย่างเดียวค่ะเริ่มตีนะคะวันนี้เรามีสารเสริมคุณภาพมาช่วยนะคะคือ SP ค่ะของ Imperial นะคะช่วยทำให้การผสมเค้กใช้เวลาสั้นมากใช้ที่ตีตะกร้อนะคะจากนั้นก็ตีใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีเค้กจะขึ้นฟูเป็นสีขาวและเนียนนะคะเกือบเต็มหม้อเลยนะคะจากนั้นเราก็ใส่เนยละลายที่มีความอุ่นเล็กน้อยนะคะเป็นเนยชนิดเค็มของอลาวารี่ค่ะเทลงไปแบบสายน้ำนะคะเมื่อเทเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องค่ะเติมน้ำหอมคนให้เข้ากันด้วยพยาเทใส่พิมพ์นำเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิประมาณ380 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะประมาณ 15-25 นาทีค่ะเค้กจะสุกเรียบร้อยค่ะในระหว่างที่เรารอเค้กเย็นอยู่นะคะเราก็จะไปเตรียมตัวทำครีมกันนะคะครีมตัวนี้ก็ใช้วิปปิ้งครีมธรรมดาเนี่ยค่ะตีได้เลยเพราะว่าวิปปิ้งครีมนี่มีรสชาติในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะใส่เครื่องนะคะใช้ที่ตีตะกร้อค่ะตีประมาณ2นาทีหรือไม่เกิน 3 นาทีแล้วค่ะตีให้ขึ้นฟูเรียบร้อยก็นำมาแต่งหน้าเค้กได้นะคะจากนั้นมาทาเค้กนะคะเค้กที่เย็นแล้วเราก็หยิบมาเลยนะคะแผ่นที่1ทาด้วยน้ำเชื่อมพอกด้วยครีม วิปปิ้งนะคะแล้วก็ซ้อนอีก1แผ่นที่ทาน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทาน้ำเชื่อมรอบๆแล้วก็พอกด้วยวิปปิ้งครีมให้รอบอันค่ะจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากที่เราพอกครีมเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการสอนแต่งหน้าชนิดว่าง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยเด็กๆก็ยังทำได้นะคะแต่เรามีตัวที่อร่อยมากๆก็คือเป็นแอลมอนด์พารินตัวนี้ค่ะเป็นพวกทำมาจากแอลมอนด์กับน้ำตาลนะคะคล้ายๆถั่วกระจกค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนนะคะรีบมาเรียนค่ะวันเดียวทำได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าติดภารกิจหรือว่าไม่มีเวลานะคะโทรมาสั่งจองได้ค่ะโทรมาเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 02-272-5692 ถึง 93 ค่ะ 02-272-5663 ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยหอมอร่อยได้คุณค่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรมโทร 0815675663
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ขอเชิญร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีวันที่ 31 ธันวาคมนี้ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
แม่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 
กระเรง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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปหยุดแล้วพอถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาละตอนนี้น้องกวางเรนเดียร์น้องมุกพามาอยู่กันที่
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็พามาอยู่กันที่วัดสมานรัตนารามค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนของใต้ฐานพระพรหมค่ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเล
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ยแล้วก็มีความสวยงามมาก
และด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี่นั่นก็คือพระพิฆเนศชี้นิ้วปากกาสิทธิ์อำนวยผลในเรื่องของความสำเร็จกับโชคลาภด้วย
ค่ะ สำเร็จ ใช่แล้วให้เกิดโชคลาภ
เซนตี้ต้องมาบ่อย
ใช่แล้วค่ะ
ทำไม
อันนี้เป็นพื้นที่เลยค่ะ
ๆใช่เพราะเซนตี้
พื้นที่ วนอยู่ใต้เนี้ยค่ะ ใต้ฐานเนี่ยค่ะ
ตัวนี้ต้องมาบ่อยๆรู้ไหมเพราะอะไร
ทำไมอะคะ
เพราะอำนวยผลให้สำเร็จกับโชคลาภอยากจะมีสามีก็จะได้มี
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาละคุณผู้ชมใครที่อยากมานมัสการขอพรไหว้พระทั้งพระพรหมองค์ใหญ่ครับพิฆเนศองค์ใหญ่เจ้าแม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิมใช่แล้ว
ถูกต้องแล้วนะครับเชิญเลยที่ไหนนะฮะ
พระหลวงพ่อโตด้วยค่ะ
วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้กวางเรนเดียร์จ๋าไปไหนอีก
ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะจะไปพบกับอะไรต้องอุบไว้ก่อนค่ะต้องไปดูเอง
ไปเลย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 เอาทางนี้ทางนี้
ไปเลยดีกว่าเฮ้ยมาเกาะหลังเขาไปกับเขา ไปแล้วบ๊ายบาย
วัฒนธรรมหริภุญชัยมีอิทธิพลอย่างมากแม้เมื่อเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองราชธานีของแคว้นล้านนาแล้วหริภุญชัยก็ยังคงความเป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนาอยู่เช่นเดิมหลักฐานที่แสดงถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมหริภุญชัยบนที่ราบเชียงแสนด้านประติมากรรมเช่นพระพุทธรูปปูนปั้นที่วัดบ้านเวียงเดิมอำเภอเวียงชัยซึ่งรูปแบบมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับเศียรพระพุทธรูปแบบหริภุญชัยในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยสำหรับด้านสถาปัตยกรรมรูปแบบของเจดีย์ทรงปราสาทเมืองเชียงแสนได้แก่เจดีย์ประธานวัดป่าสักเจดีย์วัดพระธาตุสองพี่น้องและเจดีย์วัดมุงเมืองก็เป็นอิทธิพลจากรูปแบบของเจดีย์เชียงยันในศิลปกรรมหริภุญชัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดสนใจติดต่อโทร 081 319 3939
ขอเชิญร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ทำอะไรอะครับพี่เข้มเฮ้ยพี่เข้มเป็นไรชักกระตุกเหรอ
เราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวบ้าง
ฮะแล้วทำไมต้อง
อยู่ในวัดในวาเรา
อย่าเพิ่งทำไมต้องบิดซ้ายบิดขวาอะไรแบบนี้ขาดวิตามินหรือเปล่าคะสงสัย
ถูก อยู่ในวัดในวาเราอย่ามาทำตัวกระโดกกระเดกไม่เรียบร้อยเราต้องทำตัวเรียบร้อยบ้าง
เรียบร้อยก็นั่งแบบนี้
แบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมโอเคครับถึงเวลาแล้วที่เรา3คนนะครับซานต้าเซนตี้และก็น้องกวางเรนเดียร์เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งดีๆในรายการกันบ้าง
เรียบร้อย ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือคติธรรมสอนใจนั่นเองนะครับซึ่งได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยเลยนะฮะจากท่านเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณนั่นเอง พร้อมไหมจ๊ะน้องกวางเรนเดียร์
พร้อมค่ะ
แซนตี้และพร้อมไหมจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสิ่งดีๆพร้อมๆกันเลยจ้ะ
ไปกันเลยค่ะ
สาธุไปเลยครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการธรรมะของวัดสมานเป็นลำดับมาซึ่งในช่วงนี้ก็อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับข้อธรรมะข้อคิดในเรื่องของความไม่ประมาทเพราะว่าในเรื่องของหัวข้อธรรมในความไม่ประมาทนี้เนี่ยมีความสำคัญในการที่จะนำมา ร่วมใช้ชีวิตประจำวันกับเรายิ่งในช่วงเทศกาลที่ค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภัยอันตรายนั้นเนี่ย สิ่งที่จะช่วยลด ความอันตรายหรือความรุนแรงลงหรือไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของความไม่ประมาทซึ่งเป็นหัวข้อธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์นั้นได้ทรงมุ่งเน้นและย้ำแม้ในวาระสุดท้ายของพระองค์ท่านนั้นก็ยังได้เน้นย้ำที่เรียกว่าปัจฉิมโอวาทในข้อธรรมที่พุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงเน้นย้ำก็คือเรื่องของ ความไม่ประมาทเรียกว่าอัปปมาณธรรม ธรรมที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองฉะนั้นในเรื่องของความไม่ประมาทนี้ถ้าเราจะพูดแล้วก็คือแยกเป็นสองประการคือประมาทในธรรมและประมาททางโลกประมาททางโลกในข้อนี้จะพูดให้ฟังก่อนว่าความประมาททางโลกก็คือการประมาทด้วยการอยู่กินหรือใช้ชีวิตประจำวันด้วยความประมาทเช่นถ้าเรานั้น ยัง เป็นวัยที่ต้องศึกษาเล่าเรียนเราก็มีความประมาทไม่ตั้งใจในการที่จะศึกษาเล่าเรียนเมื่อโตขึ้นในการที่จะต้องกระทำกิจการงานก็มีความประมาทเกียจค้านไม่กระทำการงานจนปล่อยวันเวลานั้นให้ล่วงเลยไป วัยนั้นก็เข้าสู่วัยชราก็พบกับความลำบากเพราะเราได้ทิ้งช่วงการศึกษาเล่าเรียนทิ้งช่วงในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ ที่ถูกต้องด้วยความขยันอดทนทำให้บั้นปลายชีวิตนั้นไม่มีกำลังที่จะประกอบสัมมาอาชีพหรือจะเล่าเรียนได้อีกแล้วฉะนั้นกาลเวลานั้นก็เลยล่วงเลยผ่านไปทำให้ตัวของเราเองนั้นพบกับความลำบากอันนี้ก็เป็นความประมาทประการหนึ่งในการใช้ชีวิตอีกประการหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตด้วยความประมาทด้วยการ กินเหล้า สุราของมึนเมาหรือเที่ยวเตร่ ทำให้ขาดสติเกิดอุบัติเหตุเช่นไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปกินเหล้าเมายา พออุบัติเหตุเกิดขึ้นก็สร้างความทุกข์ร้อนให้แก่ครอบครัวบุตรภรรยาหรือชาวบ้านที่ไปประสบพบเหตุ เรานั้นเป็นคู่กรณีสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนไปด้วยทั้งที่เขานั้น ไม่ควรที่จะมาเดือดร้อนเพราะเรามีความประมาทก็พาเขาเดือดร้อนไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นความประมาทเนี่ยเป็นหนทางแห่งความตายฟังดูแล้วน่ากลัวแต่ความน่ากลัวนั้นถ้าเราเองนั้นรู้จักในการที่จะประมาทไอ้คำว่าความไม่ประมาทนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหยุดยั้งความตายได้ก็ขอเจริญพรท้ายที่สุดแห่งรายการนั้นอาตมาภาพขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิต ที่ว่าสีลังโลเกอนุตตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลกในความข้อนี้ก็หมายความว่าศีลนั้นก็คือการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยเมื่อเรารักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ร้อนให้แก่ผู้อื่นแล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ร้อนให้แก่ตัวของเราการรักษาศีลนั้นก็มีการรักษาตั้งแต่ศีลห้า นะของ ฆราวาสทั่วไปศีล10ของสามเณรแล้วก็ศีล227นั้นก็ของพระภิกษุทั้งหลายฉะนั้นศีลที่พูดในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศีลการรักษานั้นจะรักษาด้วยศีล5ครบหรือไม่ครบ ก็ขอให้เรานั้นจงมีศีลสักอย่างน้อย 2-3 ข้อรักษาให้มั่นคงก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วการรักษาศีลนั้นก็คือการไม่เบียดเบียนให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเดือดร้อนและความระมัดระวังกายของเรานั้นไม่ให้กระทำในสิ่งที่ผิดฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราได้กระทำดีแล้วก็ยังความสุขให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นและก็ความสุขให้แก่เราจึงได้รับการยกย่องว่าศีลนั้นเป็นเยี่ยมในโลกหมู่สังคมใดนั้นมีศีลหมู่สังคมนั้นก็มีความสุขไม่ต้องมีตำรวจมาปราบปรามไม่ต้องมีกฎหมายนั้นมาควบคุมก็อยู่ด้วยความเป็นสุขฉะนั้นศีลเมื่อมีการควบคุมก็สร้างความสุขให้แก่ชุมชนและสังคมนั้นจึงว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลกอย่างนี้เป็นต้นก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็นสี่สหายสนใจติดต่อ 089 790 6121
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ขอเชิญร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี วันที่ 31 ธันวาคมนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
เอาละครับหลอนๆทั้งหลายตอนนี้ลุงซานต้าเข้มกับแซนตี้และก็น้องกวางเรนเดียร์น้องมุกยังอยู่กันที่
วัดสมานรัตนารามค่ะ
วัดสมาน ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็อีกสำคัญเนี่ยอีกไม่กี่วันเราก็จะถึงวันสำคัญนั่นก็คือวันที่
5 ธันวาคมค่ะ
ถูกต้องแล้ว 5 ธันวามหาราชวันพ่อแห่งชาตินะครับอย่าลืมทำตัวที่ดีให้เป็นลูกที่ดีกับคุณพ่อวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้าหลอนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห Jingle bell jingle bell jingle all the way all what fun it to ride one horse open sleigh hey.
ใส่หนวด